สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องจ้า พบกับช่องแม่น้องเท็นคือเก่าพี่น้องเอ้ย สาวเอื้อยกำลังแหย่มดแดง มดแดง
พี่น้อง สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สองห้างบ่ทันแหย่
งัดทั้งงัด มันงัดได้พี่น้องเอ้ย แหย่ทั้งแหย่ โอ้ย เร็วๆๆ
อ้ายเนาะ สร้างตัวเดียวนี่ไง มันเกาะนี่นะ มันนี่ไงคอนะ
ห้างตัวนั้นแหย่ก็ไปอีกร้อย มันใช่ก็คือเฮ้ย
มึงเด้ออ่ะ
เพราะฉะนั้นเขาขายแพงอย่าว่าเขาใช่ไหมลูก
ทางนี้มันให้กระเต็กเขายากตัว
แหย่บ่ได้แล้วก็บ่แหย่
คุณแม่สอนบอกว่าแหย่บ่ได้ก็อย่าแม่ อย่าแหย่อะค่ะ
หนูบ่แม่นหน้าที่แหย่ หนูมีหน้าที่แค่จับทางอย่างเดียว
ถืกใจนะ
ถืกใจนาง ถืกใจนาง
แหย่บ่ได้ก็บ่ต้องแหย่ลูกเอ้ย
เออ
จับทางเข้ามันจะ
โอ้ย ดีกับดี เอาเหล็กตัวนี้ออกดิ
ทางก็ไปลูก ยังสิลงมาไข่ก็ได้
พาเล็กบ่
ไข่มดแดงนี่พี่น้องเอ้ย
ไปทางไหนเดี๋ยวมันจะคิดเขาตะกตานี่ดิ
มีอยู่ลูก
มีบ่ มีเห็นตาบ่ คือบ่เห็นมีบ่
บะ เห็นอยู่นะ
เคาะบัดนี้
เคาะ ทางเข้าไป
ผู้บ่าวไปได้เฮ้ย อีนี่
อีหยัง
ผู้บ่าวบ้านใด
บ่าวบ้านทางเหนือ
ทางวิลาบ่เฮ้ย
ผู้บ่าวห้ำน้อยบ่
เก็บขี้ตกแหย่มดแดง
ไปทางไหนต่อฮะ
เนี่ยมันก็อยู่ในหนึ่ง ยุบหนึ่ง
จ้ะ บ่ละยุบสองยุบพี่น้องเอ้ย สองสาวดาวกระจาย กลางคืนออกหาล่า กลางเว็นออกหากิน มะม่วงมื้อนะฮะมาหน่วยน้อยๆ จนแก่เลยเฮ้ย เห็นอยู่เจ๊ เบาๆ ค่ะคุณลูก โอ้ย แดดส่องพี่น้องเอ้ย
ลง
เห็นไหมน่ะ
ให้เฮาดู
ลง ลง
เห็นบ่พี่น้องเห็นแต่กระตาติ้งแหนกแหนกแหนกพู
ได้อยู่สองอยู่ คุยกับผู้บ่าวอันเอื้อนผู้อ่านหามฮะ มึงบ่มีตาบะ
เออ
ไม่ตา
ไอ้
<laughs> อู้ยลอยหลุดบ่ละลอย
โอ๊ย ไม่เห็นหนูเห็น
เอาครับโอ้ย ยานครับโอ้ย โอ้ย
ยังหัวเลยลงจากอันก็โอ้ยโอ้ยอยู่หัน
บ่แล้วกระตามันจังหลุดไข่มันหลุดอุ้ยลอย ยานกลับไปอีกลอย
มาถึงซ้ำ
เออได้แล้วได้แล้ว
มันได้
นางตาบ่ค่อยดีเด้อพี่น้องเอ้ยร้านก็ได้เออพอดีแล้วลูกพอดีแล้วเออของแห้ง แสงตะเวนก็แย่อยู่ โอเค
ห้างนั้นได้ห้างบ่
ดักแดกดักแดกพี่น้องเอ้ย
ถ้าไม่ใช่ห้างนำหมด
ซ้ำดักดักแด่โลดนางกันนะ
คู่ตาหักหนกหนึ่ง จ่าบดีพี่น้องเลย
ตาบ่ดีได้
สิมาเกาะยังกันเลยก็รอด
ไปมายังกระตาขวำเนี่ย อี
เอาไม่เขาเกาะมาแล้ว ใส่เป็นห้างได้อีก
มีช่องทางมาไก่กันนะ
มีบ่ล่ะลูก
คุณห้า
ห่างบ่
คุณมีค่าใช้ได้
ห่างไหมห่าง
อันนี้แน่ตัวนี้นะ
ห่าง เขาแย่แล้วออกมา
อันไหนอีกเรื่อยด้วย
พี่น้อง รอบเอ้ยเอ้ย น้ำปากค่อย
ค่อย
บางคนก็นั่งย่างจีบบ่าวอยู่ข้างหลัง
นี่กระชัง
ป่าเฮ็ดเห็ดป่าเฮ็ดพอเนาะนี่นะเฮ้ย ป้าตัวอีเลยมามามาไอ้เอ๊ะอาสิเอง มา พี่น้องเขาอยากมันแบบว่าพลาดนะเดี๋ยว มามาไอ้สิทางเองลูก
มันเป็นเติ้งทำไมมันมานอนจะจี้
เอา เอาเจมิด
คอยได้เอื้อยอ่ะอย่า
ไอ้
คอยเคาะคอยเคาะเคาะอย่าเศร้าเคาะ อย่าขยับ อย่าโยมันตีมันจะมาถือก้อย
เจมิดเท่าสั่นวะ
นี่ชีวิตคือฉันนี่ฉันโอ้ยอย่าไปโยมมานั่นที่คอยคอยเคาะ
ไม่สิแย่เฮ้ย
โอ้ย อย่าให้มือ
สองสาวช่วยกันแย่
เสื้อกันดันเลย
ช่วยกันดันนะลูก
ช่วยกันจับด่านพี่น้อง <laughs> ด่านอย่างเดียวไม่พอต้องจับค่ะ
ค่ะ รู้สึกว่ามันจะค่อยไปมันไม่ลงนะลูก ต้องช่วยกันค่ะลูก
ได้ไหม ลองเดี๋ยวดูทาง
ที่มันซัดว่าอีนี่เนาะหนังหัวหนังยิ้ม
จีบผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่งแย่ผู้หนึ่งจีบผู้บ่าวโอ้ย เลิศค่ะ แห้งๆลูก
สิได้ทอดแจ่วบ่วันศุกร์นี่บ่
เอา คันใจเลยจะมาลูกวันศุกร์เนี่ยบ่
เออ
โอ้ยมันคือบีจังซี่
ขาดนางจอยพี่น้องเอ้ย ปกติสี่สาวสามสาวนาง
มีแต่ไข่น้อยมันหล่น
สร้างมันเอาเบิดอะไรเฮ้ย แซ่บเบิดลูกหลาเอ้ย โอ้ยอุ้ย เบาๆลูก
มันเกาะเลยเอ้ย อันนี้มันเกาะเลย
เด็กไทยยังมันกระหลุนลง
ห้างในน่ะเดี๋ยวอาสิแหย่เองก็ได้
เคาะแห้งมากก็ยำมันเตะ
มันไม่แตกหรอกลูกมันเป็นปกติอยู่แล้ว
ทราบความรุนแรง
มันต้องสั่นแห้งๆ
ในห้างนะมีอีกอยู่เนี่ย
ใช่
มันเนี่ย โอ้ยเหี่ยวมาแล้วโอ้ย
อีลอยอีลอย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  อีลอยเบิดแห้งพี่น้องเอ้ย
ปวดแขนเลยเนาะ
พูดดีๆด้วย
มาจับกล้องให้อ่านอาสิเพจเองหรอก
อ้าย
อ่ะแทงแทงแทงทางเหงามัน
เออพุ่นนะ <laughs> เจมีนมาให้แท่งทั้งเหงาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ถึงไหมคะ
เหงายังระบาดนี่มาพี่อาจะจัดการเองไหม
แดงนั่น
พี่น้อง <laughs> สวยบ่ไหวปวดแขน
อุ้ยเนาะ
เห็นก็จะบ่พี่น้องนั่นนะ
โอ้ยทางเดียวนะทำเถื่อนอยู่
อ้า เหี้ยเบิด แม่นเบิดแต่บ่อา
ยังนี้เฮ้ย
ยังหน่อยหนึง
สร้างให้มันห่างด้วย
แม่นกระตาห้างไข่น้อยมันลงเบิดยังมัน
เอาไงกูบัน
ทางเทิงนี่คือเทิงอยู่เนาะ
ถึง
อานี่คือเทิงมัน
คอยก็ง่าไม่ได้มีคอลงเลย ได้อยู่ เห็นบ่พี่น้องโอ้ย โอ้ยบ่เทิงได้เอ้ยเมธบ่เทิง
อาไม่ได้กินนมอ่ะ
พี่น้องเอ้ยแยะแยะใส่พี่น้อง
โยกโยกโอ้ยเนาะ
บ่มีนะเฮาอะ
บ่มีบ่
นี่มันเห็ดใหม่บ่มี
มันเฮ็ดใหม่ตัวน่ะ
มีบ่เฮ้ย
พุ่นอีกข้างหนึ่งพุ่นกกจิกผู้อา ข้างในผู้
บ่มีฮะ
ห้างใหม่ละเบิ่งน่ะมื้อก่อนเห็นห้างเดียวเนาะเอ้ย
ทำไม
ข้างหน้ากกจิกข้างหน้า พี่น้อง <laughs> ไปอีกข้างต่อไปครับพี่น้องค่ะ
เชิญกันหนึ่งให้
นี่แหละค่ะ นี่ไปทางนี้อะ
เป็นคุณของคุณพี่
น้อย
นี่ค่ะตรงนั้นแหละค่ะ
นี่ตัวนี้ขนาดตัวนี้นี่ตัวพี่
ต้นนั่นแหละนะ นี่ต้นนี้
ตรงนี้ก็ใส่
นี่ต้นที่น้องแนมเห็นนี่
แมน
นี่แหละต้นนี้แหละ
นี่แหละเดินไปนี่
ต้นที่เราแนมเห็นนั่นแหละ มันอยู่เทิงพู้น
ไอ้ต้นมันแน่นี่ก็ต้นน้อยมันก็จะไปเกิดมันอยู่ มันบ่ใหญ่บ่สูงค่ะ
จะหาไม่ได้ให้กู
ย่างน้ำล้างนะมีแต่โหมดพี่น้องเออเพราะว่าเคาะลง เห็นมันอยู่เทิงนะอะ หามักใหญ่นะ มาเมื่อก่อนนั้นไม้บ่เทิง โอ้ยมีจะขืนอยู่ พี่น้อง
ตายเห็ดมันก็เห็ดเนาะ โอ้โอ้โอ้ค่อยค่อยค่อย
โอ้ ย คอยอาคอย
มีไหม
มี
นี่ค่ะ
เยอะเลยค่ะ
มันบ่เข้าไหม โอเค โอเค
นับทาง
ไอ้ยยังออกมาข้างขวาน้ำอีกนิดนึง พี่น้องมันมืดแดดบ่เห็นปานใด โอ้ยเหี้ยน้ำ อาเทนจัดพี่น้อง โอ้ยเต็มหมดแล้วเด้อค่ะ นี่ทางนี้บ่เห็นพี่น้องมันกรีด
หมดหรือยังคะ
หามักใหญ่ยังบ่เบิดติ
บ่ค่อยตื่นก็ว่า
ยังค่ะ ยังบ่อยากตื้อตัวนี้นะ
ใช่รีบ รีบบ่รีบก็แม่นกินได้เบิดพี่น้องเอ้ย
อ้าว ตื้ออยู่บ่จ๊ะ อ้าวมันคือบ่อยากเข้ากระตาคุณอา
อ้ายอีหล
อ้าย
แต่หากูได้ครบ
มันอยู่ทางพี่
มันยังเอา
แถวนี้บ่มี แถวนี้บ่มีอันกกอันควายเบ้าบ่เนาะ
เข้าไปดูฮะ
เลย
โอ้ย <laughs> พี่น้อง
หมดหรือยัง
หมดน่าจะหมดแล้ว มีอีกทางบ่เอื้อย พูนทางพูนเนาะทางในพูน
อุ้ยมันบ่ตื่นเลยตื่นนะ
ป้าบ่ตื่นจังได๋อาตื่นอยู่มันโล่นเบิดเลย อ้ายบ่เข้ากระตาซ้ำอ้าย <laughs> ดึงกระตาลงมาอีก โอ้ย
ตายเขาป่าบ่ขวงเนาะ
โอ้โห
มาเบิ่งผู้หญิงพี่น้อง ใช้ระยะไกล
ขึ้นหัวเฮาอยู่จ้ะเอ้ย
ครึ่งกระต้า
ครึ่งกระต้าเลย
ออกทางไหนบ้านนี้ มันคือหูเฮาวะ มันไต่เลย
โอ้ย ค่อย โอ้ย มันบ่เข้า บ่ล้มล้อมันซ้ำ
อัน
มันก็ครบจะได้
ใครอันนี้
โอ้ย อันนี้ ถามว่าเนาะ แม่จ้า
ไปออกไป ไปเดินยังก่อน
หลังจากออกมาแต่แย่พี่น้อง อันนี้คือต้นยาพี่น้องเอ้ย ยาสูบ ยาเมาบ้านเฮาเอิ้นนั่น
ยาเขาใส่
อันนี้คือเขาบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยว่ะ ธรรมชาติเลย ยาเนาะ ไผสิไปใส่ปุ๋ยมันเนาะ เขาใส่แต่ฝุ่นแหละเนาะ งามอะดิ งามแต๊ๆ ละเจ้า เยอะไหมคะ โอ้ย มีแต่ใบไม้พี่น้องเอ้ย แล้วจังเบิ่งพี่น้องบ่เห็น
แม่น
พี่น้องเฮาสิขึ้นทางเทิง จักอยู่ไสในฮังมดก็ได้เนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้หาไว้ หามื้อก่อนก็เห็นสองสามฮัง
ตาบอดได้ไง
อ้าว ตกอีกแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งสมหน้าใส่แม่ย่ายี่เลี้ย เพื่อได้เป็นลูกสะใภ้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ต้องทำใจนิดนึง ต้องทำใจนิดนึงเด้อพี่น้องเอ้ย ต้นนี้นั่น เขาแย่บ่ฮังหนึ่งนะ คือเขาแย่หนูเห็น พุ้นนะ มันอยู่ทางจักทางใดบ่ ทางพุ้นเลยเนาะ เขาเห็นนะเอ้ย พี่น้องแย่อีกค่ะ พี่น้องคะ
มีอยู่เหรอ
มีอยู่
มื้อนะคะ ฝนตก เพิ่นมากินเบียร์ค่ะ มื้อที่ปีใหม่ค่ะ ฝนตกแล้วมีสะพาน บ่มีแต่มันแกะสะพาน มันคือคาน มันใส่สวัสดิ์เจอไอ้นี่ เอ้ย
โอ้ย เยง เธอพูดเบาๆ ก็ได้ ทางนี้สไตล์อยู่แล้ว เฮ้ย พี่น้อง เหียนะ นี่พี่น้องเอ้ย ข้างนั้นเด้คะ ข้างนั้นค่ะ ไปข้างนั้น พี่น้อง มันเป็นสองฮังเด้ มันอยู่คนละข้าง อันนี้กกพี่สังว่ากกคล้ายๆ กกลางดำ
กกลำดวนบ่ อย่าว่าแต่ตาคุณหลานเด้อค่ะ ตาคุณอาก็บ่ค่อยเห็นหุ่งคือกัน
ถืกแสงแดดพี่น้อง
แต่ถ้า 17 18 นะ รู้หมด
<laughs> ถ้า 17 18 รู้หมด แต่ถ้าอันเล็กกว่านี้น่ะไม่รู้
ไม่รู้
แล้วก็ใหญ่กว่านี้น่ะเห็นหมด
เห็นกว่าคุณหลานอีกนะคะ
แกว่งไปแกว่งมาอยู่กล้องกันเป็นจะหลายหูหลายตาพี่น้องเอ้ย ในสายเอื้อยค่ะ เอื้อยจ้าเอื้อย คือมีแต่ขี้ตุ่มแท้ เขาสอนมื้อนั้นมันคืองามแท้บ่ สอนมื้อนั้นนั่นไปได้ปลานะ ได้ปลาอันยัง ปลาจีนบ่
ครับของ
ยกค่ะยก เราจะดู อ้าย พี่น้องเอ้ย บ่จักแหย่ไข่มดแดง บ่จักสอนกุ้ง พี่น้อง สองอย่าง สามอย่าง เอาไปกินแลงพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือหน้าตาของเรา ส่วนนี้คือหน้าตาของชะนีเราเองค่ะ
สภาพตอนนี้นะคะ
สภาพตอนนี้บ่อยากเบิ่ง ตอนหากินน่ะบ่ต้องเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าผีเข้าสิง <laughs> ยามกลางค่ำกลางคืนน่ะนางฟ้า <laughs> เฮ้ย พี่น้องจ๋า แฮงกลับมาอยู่ทางแม่มันบัดนี้
พี่น้อง เห็นอยู่บ่
โอ้ย เห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นกันอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ มันคือบ่อยากโฟกัส มันถืกแสงเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่อยากโฟกัสปานใด
เดี๋ยวใส่เบิ่งแป๊บหนึ่งก่อน พี่น้อง เห็นบ่ไข่พี่น้อง เอา ระวังลูก ไข่มดแดงนะคะ โอ๊ย โอ๊ย พี่น้อง หมุดเจ้ามากินนำกันเด้อจ้า มีแต่ไข่ตึงๆ เนาะลูก จ้า มื้อนี้เฮาก็สิลาเลยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เบิ่งให้จบคลิป ช่องแม่น้องเท็นแล้วก็สาวเอื้อยเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี